โอ้ เส้นสวยเงางามมาก ไม่มันอีกต่างหาก อุ้ย เรามาทำอะไรกันดีเนาะผัดซีอิ๊วหรือราดหน้าดี ปิดไฟก่อน อืม ใส่จานเลย เห็นไหมไม่ติดกระทะจริงๆด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ผัดเส้นหมี่นะคะ ผัดยังไงถึงไม่ให้มันติดกระทะนะคะ ก่อนอื่นแรกเราตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ ใช้ไฟแรงให้กระทะมันร้อนเลยนะคะ อืม เราแช่เส้นหมี่เอาไว้แล้ว นี่ค่ะ นี่เราแช่เส้นหมี่เอาไว้แล้วนะคะ นี่ แช่ไม่รู้แช่นานเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เออ จริงๆเลยเส้นหมี่ไวๆสมัยเนี้ย มันนิ่มง่ายมากเลยนะคะ พอกระทะมันร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันไปเลย อืม ถ้าเกิดจะให้ดีใช้น้ำมันหมูนะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำมันหมูลงไป อืม นี่ ให้ร้อนแล้วก็เอาน้ำมันที่เราใส่นิดนึงก็พอนะ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วมันก็จะติดนะ เนี่ย ใส่นิดเดียวพอ แล้วให้เนี่ยกระทะมันร้อนควันขึ้นขโมงเลย เสร็จแล้วเราก็หรี่ไฟให้เหลือไฟปกตินะคะ ใส่เส้นลงไป เราจะดูสิว่ามันจะติดไหม นี่ตาย ไม่ติด <laughs> ไม่ติดค่ะ ไม่ติด ใส่ซีอิ๊ว ดำลงไปเพื่อจะให้มีสีสันนะคะ นี่ เป็นไงล่ะ นี่ วันนี้เรามาสอนผัดยังไง ตั้งไฟยังไงที่ไม่ให้เส้นหมี่ติดกระทะ นี่ไงคะ เราบอกวิธีแล้ว ให้กระทะมันร้อน ใส่น้ำมันลงไป เคลือบกระทะให้ เคลือบกระทะให้มันหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้ตั้งก็ตั้งไฟให้ร้อนเลย แล้วก็ค่อยใส่เส้นลงไป วันนี้เราไม่ทำอาหารให้ดู แต่เราจะมาสอนเคล็ดลับในการผัด เส้นหมี่เป็นไงล่ะคะ ใครที่อยู่ที่บ้านทำอาหาร คนที่ทำไม่เป็นมาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เราสอนเคล็ดลับอันนี้ ทำง่ายๆเลยนะคะ แต่และพอเราคนให้ทั่วแล้ว นี่เปิดไฟเลย มีเสียงฉี่ๆหน่อยนะ เสียงความร้อนความอร่อยที่มันไม่ติดกระทะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำอาหารกันค่ะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เส้นใช้ได้แล้ว โอเค